นี่ฝ่าบาท ถ้าหากว่าท่านไม่มีรับสั่งอะไร ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวไปก่อนก็แล้วกันนะ นี่ เจ้ารอก่อนสิ เจ้าจำเป็นต้องสวมใส่เสื้อผ้าให้ข้าก่อนไปไม่ใช่หรือยังไงล่ะ อย่าลืมปฏิบัติตามหน้าที่ของเจ้าด้วย ไม่มีปัญหาหรอกฝ่าบาท ถ้าอย่างนั้นท่านก็ตัดออกจากเงินเดือนของข้าโดยตรงได้เลยนะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าเสื้อของข้ามีราคาเท่าไหร่ มีราคาสามร้อยห้าสิบสองตำลึงเชียวนะ ถ้าอย่างนั้นข้าขอถามท่านหน่อยได้หรือเปล่าว่าเงินเดือนของข้ามีค่าเท่าไหร่นะ ห้าสิบสอง เออ ต้องทำงานใช้หนี้หนึ่งปี อีกสองเดือนอย่างนั้นเหรอเนี่ย สามร้อยห้าสิบสอง หารกับห้าสิบสอง ถ้าอย่างนั้นข้าคนนี้ก็ต้องทำงานประมาณเจ็ดสิบเดือนแบบนั้นเลยอย่างนั้นสินะ แบบนี้ไม่ไหวหรอกมั้ง ห้ามกินห้ามดื่มห้ามใช้เงินเลยแม้แต่แดงเดียวเนอะกว่าจะใช้หนี้หมด นี่เป็นแค่ค่าใช้จ่ายของเสื้อผ้าของข้านะ ยังไม่รวมเสื้อกั๊กแล้วก็ชุดเย็บปัก โดยเจ้าต้องบวกไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสองตำลึงนะ กว่าจะได้ออกไปจากที่นี่ข้าไม่ใช่ว่าต้องทำงานเป็นสิบปีเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย จะไม่จำเป็นต้องกังวลเช่นนี้หรอก เพราะว่าข้ามั่นใจว่า ข้าจะเพิ่มเงินเดือนของเจ้าให้มากกว่านี้ และข้าเชื่อว่าถ้าว่าเจ้าขยันต่อไปจะสามารถชำระหนี้ได้อย่างแน่นอน เออชีวิตข้านั้น คนรวยนี่ชีวิตดีจริงๆ ข้าอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอนะ เอาละ จงส่งเสื้อผ้าที่สะอาดมาให้ข้าซะ อืม ข้าเข้าใจแล้วล่ะ นี่ เจ้าระมัดระวังหน่อยสิ อย่าทำลายเสื้อผ้าของข้าเด็ดขาดเลยนะ อ๋อ เข้าใจแล้ว อืม เออ ฝ่าบาท เอาละ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว ข้าจะต้องรีบเข้านอนแล้ว นี่เองก็เป็นส่วนหนึ่งของงานด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย ช่วงนี้เป็นฤดูร้อน อากาศตอนกลางคืนจะร้อนมาก เจ้าจงไปหาพัดลมมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ นี่คือการทำงานแบบคุ้มกันคนจริงๆอย่างนั้นเหรอเนี่ย ถ้าหากว่าเจ้าพัดให้ข้าหนึ่งครั้ง ข้าก็จะให้เจ้าหนึ่งตำลึงต่อครั้งนะ เออ ได้เลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้ารีบไปเอามาเดี๋ยวนี้นะฝ่าบาท เด็กคนนี้เนี่ยเนอะ ต่อให้นางเติบโตมาหลายปีแล้ว แต่สมองก็ยังคงไม่โตตาม ว่าแต่ว่าเกมต่อไปข้าจะเล่นกับนางอย่างไรดีนะ สิบห้านาทีต่อมา ครึ่งชั่วโมงต่อมา ว่าแต่ว่าทำไมถึงยังไม่กลับมากันอีกล่ะเนี่ย หนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น เอาล่ะข้ากลับมาแล้วฝ่าบาท เอาล่ะฝ่าบาท ท่านไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวข้าจะพัดให้ท่าน จนท่านหายร้อนเลยล่ะ ย่า นี่จะไปเอาพัดนี่มาจากไหนกันล่ะเนี่ยทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้ เออ นี่เนอะข้ามาจากโรงเหล็กเนอะ เพราะว่าราชวังนี้มันใหญ่มากเกินไป กว่าจะหาได้นะมันไม่ง่ายเลยนะ เจ้าใช้เจ้านั่นมาพัดให้ข้าอย่างนั้นเหรอ เพราะงั้นวันนี้ข้าจะไม่ให้เงินเจ้าในการทำงานแม้แต่แดงเดียว แบบนั้นไม่ได้นะ ถ้าหากว่าเจ้ายังกล้าเถียงกับข้าอีก จะลดเงินเดือนของเจ้าให้เหลือแค่ครึ่งหนึ่ง เออ นี่ท่าน นี่ ท่านพูดแบบนี้ได้ยังไงล่ะ แบบนี้มันจะโหดร้ายมากเกินไปแล้วนะ นี่รีบพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าท่านจะขึ้นเงินเดือนให้กับข้านะ ไม่ตกลงอย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่ตกลงข้าจะกัดท่านแล้วนะ นี่พี่สาว พี่นะมีกลิ่นหอมมากเลยล่ะ